Better, faster, stronger. More than power, power, never. Ever, after work is over.
ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพวกเราเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม <coughs> ไม่ใช่แล้ว อยู่ในเกมไมครับ วันนี้จะมาเล่น mini-game Minecraft What the วิอะไรอ่ะ โอ้อ๋อพุ่ง ชึบอู้บิน เอ้ยกด space สองครั้งมันเพื่อบินอ่ะ ดูดิ ชึบ เฮ้ยชอบอ่ะ เฮ้ย สนุกสนุกเชื่อ เลยไปบินตรงถึงตรงนั้นเลยอย่าอย่าโอ้โห อย่า มัน ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้โอ้ ดูดิ อี วันนี้จะมาเล่น mini-game นะก็มี mini-game เกมอะไรบ้างเรามาดูกัน mini-game แรกนี่ก็คือ RPG Server อันที่สองโอ้ย Creeper ก็คือ Game Pass อันนี้ก็หาทางเข้า นี่ก็คือ Mighty Server เข้าเซิร์ฟ Mighty โอเค อันนี้ก็คือที่ Team Fortress 2 Server อันนี้ก็เป็น Event Server นั่นแหละ อันนี้ก็คือ Hunger Game อย่าอันนี้ก็คือ ชิคกี้บอกโอ้ อันนี้ก็คือ Hide and Seek เดี๋ยว Hide and Seek อะไรวะ Hide and Seek มันคืออะไรนะ วิ่งไล่เอ้ยไม่ใช่วิ่งไล่จับดิซ่อนหา ซ่อนหา Hide and Seek ซ่อนหา Shooter อันนี้ Shooter Server นี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันคืออะไร Shooter นี่ก็คือ ZS Server นี่ก็คือไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือ Main Server ก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้จะมาเล่น Game Pass นี่คืออะไร เข้าไม่ได้ Shooter ใช่เดส main game นี่คือยังไงยังไม่รู้เลยลองดูเข้า main game ดู ฮะ คลิกป้ายซ่อมของฟรี ยังไม่ได้ของซ่าของเดียว อ๋อ คล้ายๆอะไรนะ โซนสร้างบ้าน นี่คือ เซนทรัลเซนทรัลเหรอจะไปเซนทรัล ถ้าเรากดปุ่มแล้วมาจานนี้ เอา แล้วก็นะกดปุ่มต่อแล้วก็เดิน เดี๋ยวเช็คเงินตัวเองแป๊บเรามีเงินเท่าไหร่ เรามีเงิน0 บาท0 บาทนี่ซื้อโพได้ยัง แทะมันซื้อโพยังไม่ได้เลย โพแพง อันนี้คือวัดเหรอ ที่เราได้ไปดู บ้านเรือนไทย บ้านหนึ่งที่น่ากลัวมากเป็นบ้านเรือนไทยที่ไม่อยากจะพูดเนอะ นั่นก็คือบ้านของ บ้านเรือนไทยที่น่ากลัวมาก จากเซิร์ฟที่แล้วของ นาริมิคุง ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะเราจะกลับยัง เราดูเขียนว่าสปอร์ดิ เอ้ย ออกไม่ได้เหรอ ชีพแล้วกูจะออกยังไงกูจะไปเล่น mini-game ชีพหายแล้วกูจะไปเล่น mini-game ไงแล้วกูไม่ได้มา main game เลย เดี๋ยวนะต้องวิ่งกระโดดเท่ากับ คลิกฟิลเวอร์นี่ไงโอเค ล็อบบี้เซิร์ฟเวอร์ มันมีให้เลือกก็ไม่เลือกนะเรา เอา log in เหรอเนี่ย โอ้ game pass เหมือนซี ถ้างั้นมาซีจะเป็น pass เลยดีกว่า มันจะเป็น pass ยังไงอะ อาหาร รักษาพิเศษ โอเคก็ MC Spawn ก็ไปตรงนั้นก็ MC Spawn คือเดี๋ยวนะ ไอตรงนี้มันคืออะไรก็อยากรู้ MC Spawn โอ้ yeah Interpol ฮะ14 วินาทีคุณจะล็อกเอาท์ ชิบหาย โอ้ วิ่ง วิ่งอย่างเดียวแล้ว วิ่ง อย่ามายุ่งอย่ามาเยอะเลยในก้าก่อนอย่ามาเยอะเลยในก้าอย่ามา โอ้โหชุดก็จะพัง อะไรก็จะพัง no อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งเลยกู อย่ามา โอ้ เอายังมีเรื่องเหรอครับ จะลองดูฆ่าซอมบี้สักตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ หมู่บ้านเหรอวิ่งวิ่งวิ่ง ขอข้ามรั้วได้เถอะ สาธุข้ามรั้วไม่ได้ใช่ไหม ปิดปิดปิด วิ่ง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 
แล้วแม่แชมพูเมื่อวานบอกเหมือนเขาก็ไม่ได้คุยกับเจี๊ยบนานมาก เขาก็บอกเขาไม่ได้คุยกับเจี๊ยบมันนานมากเลยแชมพู
โอ้
กับเจี๊ยบ
ออกไปยังไงล่ะทีนี้ ออกไปไงอะ หลอกมัน no เราจะทำแบบฉลาดฉลาดอะทำแบบนี้ ใครมานะ โอ้ ตายเหรอ ไม่รู้สึกว่าจะไม่เป็นภาระ น้ำ3 ขวด ดาบหินซูเปอร์รีเพล ดาบ เอ็มไม่เลยละ ฟูบิงนี่ ได้มา มันไม่ได้เสียงเคาะเหมือนได้ยินเสียงเคาะ เอเวนเซิร์ฟเวอร์สลามซิตี้เซิร์ฟเวอร์สลากายสกลาละไลบ็อก เซิร์ฟเวอร์ซอมบี้ เอ้ยอยากลองดูอะไรนะ TF2 Team Fortress 2นั่นแหละง่ายๆ แล้วก็เหยียบมา คือเลยก็เหยียบ เราก็อยู่ทีมฟ้า อันนี้ก็คือ Scout นี่ Medic นี่ Soldier นี่ Spy นี่ Pyro ไอ้นี่ก็ Heavy นี่ Demoman นี่ Sniper เรา เป็นสาย Scout ก็เลย Scout นี่ Python นี่อ๋อนี่ Force Nature โอเค เยอะเยอะ อันนี้ก็คือ อันนี้เล่นมาครับเวอร์ชัน 1.5.0 อันนี้มันเป็นสาย Scout เหมือนกันนะ เขากระโดด จ้า ติดคุกเหรอไม่ใช่แล้ว จุ๊บ ฮึบปุ๊บ ฮึจุ๊บ ใครที่เล่น อะไรนะ Team Fortress 2ก็น่าจะรู้นะว่าไอ้ Force Nature ทำอะไรได้ เฮ้ย เฮ้ยอึ๊บโอ้ I believe I can fly yeah yeah J J W A B stronger every stronger getting stronger นะ ลองก็ยังไม่เป็นเลย อย่างนี้นั่นแต่เรื่องเกิด นัด ลุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บี งง กับเส้นทาง จัง อันนี้คืออะไร ก็ยังไม่รู้ สายฟ้านี่คืออะไรต้องรีบ เห็นเขาบอกว่านะ โอ้ You will kill five people 8 4 2 9 You kill people 8 4งง งเลย งงเลย นี่ก็เป็นสายสเกล โอเค รู้ แบบนี้น่าจะเล่นอะไรนะ spy เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองดูเล่น spy นะ เป็น part เอ้ยเล่น part แบบอะไรนะ Team Fortress 2เล่นคนละ character ทีละตัว เหมือนตอนวันนี้เรามาเล่น Scout ต่อคลิปต่อไปก็น่าจะไปเล่นซักไอ Soldier นั่นแหละ เหมือนกลับมาทางเดิมไงก็ไม่รู้ ฮะ
เอวันอะไรนะวันจะเก็ต
รอเจโอเค เฮ้ย สมน้ำหน้า โจเลยได้เลย สู้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหโห นี่มันไพโลชัดๆ โอ้ รู้สึกว่าสปายมันแค่จะล่องหนอย่างเดียวโย่ จ้ะ ยูคือโม ชื่อโมงนี่คล้ายๆโมแฮมเลย มันอะไรนะเล่นสเกลเลยมันเดี๋ยวกดสเปซสองครั้งเพื่อมันอะไรนะกระโดด เฮ้ย งงจะไปเส้นทางไหนกันแน่กูยังไม่รู้เลยเฮ้ยปุ๊บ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  แล้วก็นะกระโดดไป เออ ได้เลยได้ละเดี๋ยวเลยสต้องคือ สต้องเดี๋ยวเลยได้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  เฮ้ย เฮ้ยกระโดดดิเฮ้ยอ๋อนี่ไงมันมีอะไรนะ อย่า เก็บเจอ โอ้ยงง โอเคเมื่อกี้เผื่อไปอะไรนะไม่ เฮ้ยกล่องเหรอ เออ วอเตอร์แมว ไม่มีของ อะไรเลย
แบ็คเก่งแบ็ค
เอาว่าเลย เยอะ อ้าวเนี่ย พอรอ อย่าเราผ่าน ตอนนี้เรามาอยู่ทีมแดง โอเคต่อไปเราก็จะมาเล่นเป็น soldier ไงต่อ อ๋อ นี่อะไรนะ rocket launcher ไอ้บาซูก้านั่นแหละหรือไม่ก็ RPG ไม่ใช่ RPG นะไม่ใช่เซิร์ฟ RPG นะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ